มี FC ให้ช่วยวิเคราะห์นกให้หน่อยนะครับผมว่าทำไมนกเขาเล่นไม่สม่ำเสมอนะครับผมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับผม ดวงไม่ค่อยมีเลยนะครับผมโชคไม่ค่อยมีเลยถามผมว่าวิเคราะห์ให้หน่อยเป็นแบบไหนนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมแก้ไขปัญหาเรื่องนกกรงหัวจุกนะครับผมอันไหนไม่รู้ก็ จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับผมเพื่อให้ FC ได้ไขข้อสงสัยนะครับผมได้กระจ่างนะไม่ต้องงมไปกันเองนะครับผม ในกรณีเคสนี้นะครับผมนกกรงหัวจุกเล่นบ้างไม่เล่นบ้างใช่ไหม แล้วก็ อย่าไปโทษโชคชะตานะครับผมเพราะว่าสืบไปสืบมาถามไปถามมานะครับผมในกรณีนี้เพื่อนๆมาลองฟังกันดูก่อนนะครับผม ในกรณีแรกนะครับผม นกน้ำไม่ได้อาบนะครับผม แดดไม่ได้ตากนะครับผม กล้วยก็ 4-5 วันเปลี่ยนครั้ง แล้วก็พอไปเก่งแล้วไปโทษโชคชะตาแบบนี้ก็ ไม่ดีนะครับผมไม่ผ่านนะอันนี้คือเข้าตำรานะครับผมนกกรงหัวจุกถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำตามนี้ก็คือ พูดได้เลยนะครับผมว่าไม่ต้องไปเก่งนะครับผม ไม่ทำอะไรบ้างนะครับผมกล้วยไม่เปลี่ยนวันต่อวัน แดดไม่ได้อาบ นกไม่ได้อาบน้ำ คือ3อย่างนี้คือ3ปัจจัยหลักของนกแล้วนะครับผม3อย่างนี้ยังสำคัญกว่ากรงบินเลยนะครับผมที่เขาไปบินออกกำลังกายนกได้ร้อง ไอ้3อย่างนี้สำคัญกว่านะครับผม ไอ้ตากแดดอาบน้ำเปลี่ยนกล้วยนะครับผมสำคัญนะครับผม คือมาบอกก่อนนะว่าทำไมมันสำคัญนะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผม เพื่อนๆลองคิดดูแบบนี้นะเหมือนคนที่ได้อาบน้ำทุกวันมันสดชื่นไหม กับอีกคนนึงไม่อาบน้ำมา อาทิตย์หนึ่ง มันเริ่มเหนียวเลยอย่าว่าแต่อาทิตย์นะครับ3วันก็เหนียวแล้วนะครับผมนกกรงหัวจุกก็เหมือนกันนะครับผม ถ้าไม่ได้อาบน้ำนะเนื้อตัวความสดมันจะสู้นกที่เล่นน้ำไม่ได้นะครับผม แล้วแดดไม่ได้ตากนะครับผมพอไม่ได้ตากใช่ไหม พอไปเก่งนะครับผมหลบเกือบอยู่ในถ้วยนะครับผม นกน้ำไม่อาบแดดไม่ตากนะครับผมกล้วย 4-5 วันเปลี่ยนครั้งนะครับผมแล้วมาโทษโชคชะตามก็ไม่ถูกต้องนะครับผมอันนี้ต้องโทษพฤติกรรมตัวเองนะเอามาฝากนะครับผม แล้วก็ นกกรงหัวจุกนะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปแล้วนะกรงบินก็สำคัญนะครับผมแต่3อย่างแรกนี้ถ้าไม่ทำนะ คือ เปรียบเสมือนเราไปบำรุงราวนะครับผมอันนี้นะเอามาฝากนะครับผมให้ FC ได้ฟังกัน เวลาแก้ไขปัญหาให้ใครนะครับผมก็จะมาทำคลิปลงแบบนี้นะ เพื่อได้เป็นประโยชน์กับคนต่อๆไปและถัดไปด้วยที่กำลังดูอยู่นะครับผม บางคนก็ส่งคลิปมาให้ดูว่ากำลังดูให้อยู่ก็ขอบคุณนะทางดูคลิปให้ดูโฆษณาให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม นั่นแหละเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผมเดี๋ยวจะมีถามมาแน่นอนนะครับผมว่าต้องตากแดด เวลาไหนนะครับผมผมได้ไปศึกษามาแล้วนะวิธีที่ อาบแดดที่ดีที่สุดตี 7 ตี 8นั่นแหละครับผมเป็นแดดที่ว่ายังไงอ่ะ รับวิตามินได้ดีที่สุดนะตากยาวๆไปถึงตอนเพื่อนๆเข่งเลยนู่นแหละ เพราะว่าเวลามันไปเข่งแดด มันจะได้ทนแดดได้เห็นไหมนกยิ่งแก่ๆขนดีๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับผมก็รวบรวมข้อมูลมาให้นะครับผมเท่าที่จะรวบรวมมาให้ได้นะครับผมส่วนมากจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมแต่ว่าถ้าข้อมูลลึกๆเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับผมเพราะว่าหลายตำราหลายอย่างมันไม่เหมือนกันนะมันมีหลายเทคนิคนะครับผมแต่ จะหาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้มาฝากกันเรียกกันนะครับผม ต่อไปนี้ไม่เอาเลยนะครับผม น้ำไม่อาบแดดไม่อาบนะครับผมกล้วยเสียวันเปลี่ยนครั้งแล้วมาโทษโชคชะตาไม่เอานะครับผมเราจะต้องทำให้ดีตั้งแต่ต้นไปนะครับผม คือนกกรงหัวจุกวันหนึ่งจะได้ต้องทำอะไรอะไรนะครับผมใน YouTube มีให้ศึกษานะครับผมเราสามารถเปิดไปศึกษา แล้วก็ค้นคว้าได้นะครับผมเก็บเฉพาะความรู้ที่เราต้องการนะตอนนี้โลกอินเทอร์เน็ตมัน กว้างใหญ่นะครับผมแล้วก็ เทคนิค เล็กๆน้อยๆเราก็ต้องจับจุดให้ได้นะครับผมตอนนี้นกกรงหัวจุกใกล้จะปลดล็อกแล้วนะครับผม เพิ่ม ผู้คนมากมาย เพิ่มหน้าใหม่มามากมายนะครับผมเป็นสีสันนะครับให้นกกรงหัวจุกมีคนเล่นยิ่งเยอะนะครับผมนกกรงหัวจุกทีนี้ก็จะยิ่งมีราคาสูงนะ ราคาสูง สูงอย่างไรนะผู้เล่นยิ่งเยอะความต้องการยิ่งมากนะครับผม แล้วก็มันเป็นการต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนกที่เก่งก็จะมี มากขึ้นเพราะว่านกเก่งมีมากขึ้น คนหากันเยอะทีนี้เพื่อนๆก็จะสนุกกับมันนะครับผม มันก็จะเป็น เกมกีฬาชนิดหนึ่งนะครับผมที่ว่าจะพาเพื่อนๆ สนุกเพลิดเพลินนะครับผมเพราะว่า ไปเที่ยว ไม่ที่ มันได้เที่ยวไปในตัวนะครับผมหนึ่งได้เที่ยวสองได้เพื่อนนะครับผมได้มิตรไมตรีหลายๆอย่างนะ เราสามารถ สร้างได้จากทางนี้นะครับผม และที่ออกมาทำคลิปนี้ให้นะ ก็จะได้ยังไงอะแก้ไขให้นะครับผม เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องโทษโชคชะตานะเพราะว่าถ้าเราทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นั่นแหละแล้วก็มาโทษโชคชะตานะครับผมแต่ถ้าน้ำไม่อาบแดดไม่อาบเหมือนที่บอกไปนะครับผม ก็เหมือนไปบำรุงราวนะ จ่ายจักตังให้เขาเลยดีกว่านะครับผม ไหนๆก็ ใครที่ว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกถิ่นไหนที่ร้องเยอะๆนะ สามารถโหวตเข้ามาได้ในคลิปนี้นะครับผมมี FC ที่อยากจะ หานกกรงหัวจุก มาเพิ่มเข้าบ้านนะก็อยาก ได้นะครับผมว่าถิ่นไหนนะณตอนนี้ที่มันร้องเยอะดีนะ ให้ถามไม่หวั่นไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนนะ ตอบ ไปหลายคำถามนะครับผมหลายทางนะ แต่ว่ามันก็เก่งทุกถิ่นนะเอาจริงๆนะครับผมนกกรงหัวจุก มันก็มีตัวเก่งของแต่ละถิ่นนะอยู่ที่เราลุ้นดีนะครับผมว่าจะเจอไฮไลท์เราจะเจอตัว secret ตอนไหนนะครับผมตัวหายากจริงไหม เพื่อนๆเชื่อแล้วนะครับผมตลอดชีวิตนะมันจะมีแค่นกที่คู่บุญบารมีแค่ตัวเดียวนะที่เก่งๆจริงๆนะครับผม ไอตัวที่เล่นบางคนบ้างเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอันนี้เราก็ไม่นับนะ พยายามหาให้เจอนะครับผม เหมือน FC ถามทำเพื่อหาให้เจอมันยากนะครับผมพอเราเจอแต่ละทีเห็นไหมพอปั้นดีๆเพราะว่าเริ่มมีแววนะครับผมเขาก็มาขอซื้อมาอะไรเราขายต่อไปเราได้กำไรแล้วนะครับผม เราได้กำไรแล้วเป็นผมได้กำไรแล้วผมก็ปล่อยนะครับผมปล่อยหาใหม่นะแต่สำหรับคนที่เขาเดินสายจริงๆนะครับผม เขาจะไม่ขายนะเขาจะเดินสายอยู่นั่นแหละเก่งอยู่นั่นแหละนะครับผมจน สร้างชื่อเสียงให้กับเขาได้เป็นกอบเป็นกำนะครับผม เลยมาทำคลิปนี้ให้ FC ได้รับชมเพื่อ เป็นความรู้ให้กับคนที่มาเปิดอ่าน ไม่มากก็น้อยสักนิดผมก็ดีใจแล้วนะครับผม แล้วก็ จะทำเกี่ยวกับคลิปนกกรงหัวจุกแบบนี้ตลอดไปนะครับผมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะอัปเดตให้ฟังในนี้นะครับผม แล้วก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามไว้นะเพื่อรับชมคลิปเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกสวัสดีครับ